สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์
คงไม่มากเท่าไหร่ครับคงระดับปานกลางอะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะมีสิทธิ์ชุมนุมคงไม่น่าจะร้ายแรงขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าน่าจะชุมนุมไม่เยอะคงไม่ร้ายแรงขนาดนั้นครับ
การชุมนุมของคนทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีจำนวนที่มากอยู่แล้ว ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรม และฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นในการชุมนุมในครั้งนี้ผมว่าจำนวนประชากรจำนวนคนที่มาร่วมการชุมนุมคงจะไม่แพ้ครั้งก่อนๆ สำหรับการต่อสู้โต้แย้งทางการเมือง เกี่ยวกับพรบนิรโทษกรรม ผมว่ามันจะมีลักษณะทิศทางของการสร้างปัญหามากกว่า ผมมองว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมาเลย ถ้าการกระทำผิด ก็สมควรได้รับโทษตามกฎหมาย ถ้าเกิดว่ามีการนิรโทษกรรมก็จะก่อปัญหาให้กับผู้ที่กระทำความผิดแล้ว เมื่อไหร่ที่มีการกระทำความผิดขึ้นอีก ก็จะมีการเรียกร้องเพื่อจะที่จะทำการนิรโทษกรรมซ้ำซ้ำซ้ำโดยที่ไม่มีคำว่าจบสิ้น
เนื่องจากว่าการเมืองยุคนี้มันเป็นเรื่องของเสียงข้างมากอะฮะผมไม่แน่ใจว่าทั้งทั้งหลายทั้งมวลแล้วมันจะมันมันจะสามารถที่จะไปกดดันรัฐบาลอะไรอย่างนั้นได้หรือเปล่า เพราะว่ามันมันในช่วงเสียงมากข้างมากลากไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะถึงแม้ว่าในสภาแล้วก็นอกสภาจะมาสู้กันอย่างเงี้ยฮะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถสู้กันได้หรือเปล่าผมว่าหลายๆคนนะก็คือส่วนมากก็คือคนที่ยังไม่ไม่ไม่แสดงออก ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ว่า อะไรจะเอายังไงกันแน่
คงได้มากพอสมควรเพราะส่วนมากคนจะไม่ค่อยชอบ วิธีการเนี้ยเพราะว่ามันเขาว่ามีมันให้หมดเลยใช่ไหมล่ะคือทุกคนจะจะจะได้โทษกรรมทั้งหมด บางคนเขาไม่ชอบไงว่าอยากให้โทษกรรมแค่บางกลุ่มเพราะคนเสียประโยชน์กับได้ประโยชน์มันเยอะผมว่าจะสร้างปัญหามากกว่าเพราะว่าคนส่วนมากไม่ชอบไงน่าจะหาวิธีการไกล่เกลี่ยดีกว่านี้น่าคุยกันก่อนน่ามีการเนี่ยนะคืออะไรนะประชามติกันก่อนว่าดีไม่ดียังไงรีบมากไปรวบรัดมากไปทำให้ประชาชนรู้สึกไม่พอใจ
จริงๆแล้วในการที่จะ นิรโทษกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมองข้อเท็จจริงก่อน ก่อนที่จะนิรโทษกรรมอะไรแล้วแต่เนี่ยต้องมองข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์จริงๆมันคืออะไรก่อนจะมาถึงขั้นตอนนิรโทษกรรมเนี่ยข้อเท็จจริงไม่ยังไม่ปรากฏออกมาชัดเจนผมว่ามีคนเยอะพอสมควร ที่คนอยากจะรู้ข้อเท็จจริงเพราะที่เขา ออกมาชุมนุมเนี่ยเขาเขาเปิดข้อเท็จจริง ให้ฟังเนื่องจากรัฐบาลไม่ได้บอกข้อเท็จจริงอยู่ดีก็นิรโทษเลยผมว่าปัญหาอื่นเยอะนะมากกว่าการจะจะต้องมานิรโทษกรรม ปัญหาอื่นมากกว่าผมว่ารัฐบาลเขา วางกลยุทธ์ไว้ดี คงว่าคง มารวมกันไม่ได้หรอกผมว่ามันแตก น่าจะแตกกันส่วนมากจะก็จะโพสต์กันในโซเชียลมากกว่าแต่ส่วนจะเอาคนมารวมกันได้เยอะนะผมว่าไม่ได้เพราะเขากันกันไว้อยู่รัฐบาลเขามีกลยุทธ์กันกันไว้อยู่ผมว่าถ้าจะเอาจำนวนคนไม่ได้แต่คนไม่เห็นด้วยผมว่าเยอะแต่จำนวนคนอาจจะไม่ได้
กลับเข้าสู่ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากเป็นคืนฮาโลวีนคืนปล่อยผีแล้วนะครับวันนี้เนี่ยการเมืองบ้านเราเนี่ยคอการเมืองโอ้โห แยกร่างไม่ถูกเลยนะครับว่าจะไปติดตามเรื่องประเด็นร้อนทางการเมืองตรงไหนกันดีระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรกับที่ สถานีรถไฟสามเสนนะครับเพราะว่าดูจะ มีเรื่องที่ต้องติดตามแล้วทั้งสองเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องพรบนิรโทษกรรมฉบับทะลุซอยด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่เกริ่นเอาไว้กับท่านผู้ชมครับถ้าจะพูดภาษา คอการเมืองก็ต้องว่าวันนี้เป็นวันที่ขอดูไพ่นะครับว่าไพ่ในมือเนี่ยมีแต้มต่อเท่าไหร่มีแต้มอยู่เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะประเมินตาต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เราเราเดี๋ยวก่อนที่จะไปต่อสายกับทางประชาธิปัตย์ดูบ้างนะครับเราไปฟังทัศนะของคนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณโตเทพรักษ์ครับสวัสดีครับคุณโตครับ
สวัสดีครับท่านประจักษ์ครับ
อืมวันนี้เห็นเขาเป่านกหวีดแล้วเห็นมีข่าวคราวมาตั้งแต่ช่วงเย็นๆนะ
ก่อนอื่น ครับ
คุณโตมองว่า เท่าไหร่วันนี้เอาสามหมื่น สามหมื่นอัพห้าหมื่นอัพหรือเจ็ดหมื่นอัพ
อ๋อ คืออย่างนี้ คุณสุเทพเนี่ยเขา
ครับ
ตั้งเป้าไว้ห้าหมื่น
ใช่
วันนี้ที่ผมมาเนี่ย ก็ประมาณหมื่นหนึ่งผมให้
อ่า
อ่าให้หมื่นหนึ่ง
ให้หมื่นหนึ่งเองเหรอ
อ่าแล้วเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเป็นสองหมื่นสามหมื่นไม่ไม่ถึงห้าหมื่น
อืม
อ่า ก็ประมาณนั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่ถึงห้าหมื่นก็สองหมื่นสามหมื่น
ครับผม
ครับตัวเลขสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยมันมีนัยยะมันมีความหมายไหมในมุมของคุณโตเทพรักษ์เนี่ย
ก็ คุณประจักษ์ครับ
ครับผม
คนที่มา ผมขออนุญาตใช้คุณคำพูดของอภิสิทธิ์ย้อนกลับไปนะ
อืมอืม
เดี๋ยวว่าจะสองหมื่นสามหมื่นเลยไม่ได้คนเดียว
ครับ
รัฐบาลต้องฟัง
อืม
และงานนี้ในลึกๆของในหัวใจผมนะ
ครับ
ที่ส่วนตัวนะและรวมทั้งนปชด้วย
อ่า ครับ
ผมภาวนาให้ ให้ออกมาเยอะๆเลย
อืม
เพื่อจะได้กฎหมายเนี่ยมันตกไป
อ่า
ทำให้สำเร็จ นี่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 ในส่วนลึกของหัวใจผมนะ
ครับ อืมคืออยากให้มีมีคนมาร่วมในเวทีสถานีรถไฟสามเสนเยอะๆเพื่อที่จะเป็นแรงกดดันให้
อ่า
ทางเสียงข้างมากการมาธิการเสียงข้างมากรวมทั้งในส่วนของเพื่อไทยซึ่งเป็น
ใช่ ใช่ครับ อ่า
พรรคหลัก
ครับผม
ของ ของรัฐบาลเนี่ย
ถูกต้องครับ
ถอยจากกฎหมายพรบนิรโทษกรรมถอยไปครึ่งซอยก็ยังดี
ฮะ ครับผม
อืมอืมอืม
แล้วก็นี่บอกฝากไปถึงคุณอนันตาพระโขนงด้วยนะที่ชอบว่ารัฐบาลเนี่ยนะ
ครับ อ่า
คุณไปชวนพรรคพวกคุณเนี่ยพระโขนงให้ออกไปเยอะ
เออเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวก็มาไม่ต้องไปชวนนักเดี๋ยวก็มาอ่าอ่า
ๆเออไปเข้าซอยไปอะไรไล่แล้ว
ครับ
ไล่ให้พรบนี้มันตกไป
อ่า
ส่วนผมเนี่ยพวกนปชผมอยู่ถนนใหญ่
ครับอืมอยู่ถนนใหญ่ถนนสายเดียวกับจตุพรนะมั้งป่ะ
ครับ แน่นอนครับเพราะผมมันพวกเดียวกันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
เออเห็นจตุพรพูดเมื่อวานบอกว่าจะเข้าไปในซอยเดี๋ยวจะถูกลวงเข้าไปฆ่าทิ้งในซอยตัน
ฮะ เข้าไปให้เขากระทืบเอาหรือเขายิงตายเอา
เออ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 
เออเข้าไปทำไมแล้วพอหันหลังกลับมาเอาเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
ครับ อืมอืม
ก็ใครจะไปกับคุณอ่ะเข้าไปในซอยก็รู้ว่ามันตายอ่ะ
อ่า อ่าเอ๊ะในมุมของคนเสื้อแดงเนี่ยคุณคุณคุณโตถามนิดหนึ่ง
เออ ครับ
ที่บอกว่ากำลังโดนลวงเนี่ย ลวงเหมือนพูดคล้ายๆกับเป็นไส้ศึกอยู่ข้างในเนี่ยในมุมของคุณโตในมุมของทางเสื้อแดงเนี่ย
ครับ ครับ
หมายถึงใครที่อยู่ข้างในมีตัวตนหรือเปล่า
อะไรนะ
อ่าที่บอกโอ้ยเนี่ยมีมีคล้ายๆกับเป็นไส้ศึกอยู่ในเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
พยายามที่จะลวงให้ ในส่วนของสสในส่วนของทางรัฐบาลเนี่ยเดินเข้าซอยตันเพื่อที่จะไปอะไรฆ่าทิ้งในซอยเนี่ย
ครับ ครับ
อืมมันมีตัวตนจริงหรือเปล่าที่บอกว่าโอ้ยเนี่ยเป็นไส้ศึกเป็นคนที่ใช้แผนลวงเนี่ย
มีครับ มีครับ แต่เราคงไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาเรารู้ครับ
อ่า อ่า
อ่า
เป็นระดับอำมาตย์เหรอ
ระดับอำมาตย์ก็ได้ ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแหละแต่มันอยู่ในพรรคเพื่อไทยนี่แหละ
อ๋อเหรอฮะ
อ่าเราเรารู้นะแต่เราเราไม่ต้องคงไปเอ่ยประนามเขา
อ่าอ่า
พฤติกรรมอะไรอย่างนี้น่ะนะ
ครับ
ผมพาดพิงไปถึงทักษิณเลย
อืม
โดนในพวกเนี้ยกลุ่มเนี้ย หลอกมาหลายทีแล้ว
ครับ
นะ
อืมอืม
พวกผมก็ยันไปหลายทีแล้ว
อ่า
ตั้งแต่ตอนโบนันซ่าทีแล้วต้องออกมาขอโทษพวกผมอ่ะ
ครับ
อ่าตอนนั้นก็ทีแล้ว
อืม
อันนี้ก็ไม่เข็ดเอาอีก
อืม
คุณประจักษ์
คนที่คนที่เข้ามาแฝงตัวคนที่เข้ามาเป็นไส้ศึกที่ว่าเนี่ย
ครับ
ตอนที่เสื้อแดงมีการชุมนุมเนี่ยหรือว่ามีกิจกรรมมีบทบาทเนี่ยเขาเคยไปมีส่วนร่วมหรือหรือไปให้แนวคิดหรือไปทำกิจกรรมร่วมหัวชนท้ายหรือว่ามีจุดยืนคล้ายคลึงกันไหม
ครับ ครับ ถ้าไม่เห็นหน้าเลย
ไม่เห็นหน้าเลย
ครับผม
แล้วแล้วเขาใช้เสน่ห์ยาแฝดอะไรฮะถึงถึงกลายเป็น
แต่ว่า พูดถึงความใกล้ชิดเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนทางเขา
อ๋อ
เออเราไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนทางเขาเพราะฉะนั้นข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เหมือนดีครับท่านทันครับนายเหมาะสมครับท่านอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกเราอย่างนี้ไม่มี
อืม ครับ อ่า แล้วแล้วทำไมระดับแกนนำหรือระดับตัวแทนของทางนปชก็ดีทางเสื้อแดงก็ดีที่ที่อยู่ในศูนย์กลางของอำนาจเนี่ยไม่มีไม่มีลมปากไม่มี
ครับ
อะไร ไม่มีวาทศิลป์ที่ทำให้ศูนย์กลางของอำนาจต้องฟังเลยว่าฟังผมบ้างอย่าไปฟังทางนู้นอย่างเดียวเนี่ย
คืออย่างนี้คุณประจักษ์ทั้งพวกผมเนี่ย
ครับ อืม
มีแต่พลังของ พวกผมกับประชาชน
อืม
แล้วพวกผมเนี่ยมันพูดเสแสร้งไม่เป็น
อ๋อ
ไม่ได้ใส่หน้ากากพูด
ครับ
พูดออกมาก็ปากกับใจมันตรงกัน
อืม
เพราะฉะนั้นบางท่าน เขาก็ไม่ชอบ
อ๋อเหรอฮะคือพูดตรงเกินไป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 ยกยอปอปั้นโออะไรไม่เป็น
อ่ะอย่างเนี้ย อ่ะ เออไม่เป็นผมบอกว่าอย่างนี้นะไปแล้วมันจะตายมันอย่างเงี้ยเอ้ยจะไปตายได้ไงนี่เขาคุยกันไว้เรียบร้อยอะไรประมาณอย่างนี้
อ่าอ่า ครับ อืมอืมอืม
ผมพูดได้ประมาณแค่นี้
ครับครับ
เออนี่เขาไอ้เขาคุยกันไว้เรียบร้อยเลยท่าน
อ่า
เหมือน เอ๊ะ ที่เรารักกันมาเนี่ยเราเตือนด้วยความรักไม่ได้เตือนด้วยความชังหรือจงจิตจงชังอะไรแต่ว่าเพื่อนไม่ฟัง
ครับ อืมอืมอืม ครับ
แล้วพอไปสุดซอยโดนเขาอัดมาแล้วก็หันมาเอ้ยเสื้อแดงไปไหนหมดมันคงไม่ใช่แล้วงั้น
อืม อืม ครับ อืมอืม
ผมพวกผมถึงบอกว่าผมจะไปอยู่ที่ถนนใหญ่
ครับ
ไปตายกันที่ถนนใหญ่แท้ตายอ่ะ
อ่าอ่าไม่ยอมเข้าไปในซอยตันเข้าไปแล้วจะโดนใช่ไหมอย่างที่คุณจตุพรว่าคุณคุณ
เออ ไม่เอาเข้าไปซอยเหมือนยิงนกในกรงที่อาจารย์ธิดาบอก
คุณคุณโตคิดว่า เอาการออกมาแสดงพลังหลังจากเสียงนกหวีดวันนี้เนี่ย
ครับ
จะทำให้ทางผู้ใหญ่ในเพื่อไทยเนี่ยถอยไหมหรือว่าสงสัยยากแล้วยังไงก็ต้องเดินต่อ
เขาเขาเขาต้องต้องคิดแล้วนี่แล้วจริงๆนะคุณประจักษ์นะ
อืมอืม
ผมให้เขาวันวันเสาร์หยุดงานใช่ไหม
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมอยากให้มาให้ครบตามเป้าสุเทพเลยซ้ำไป
อืม อ่า อ่าอ่า
นี่ผมภาวนาเลยแต่พวกผมไม่ได้ทำอะไรนะผมอยู่เฉย
ครับ อืมอืมก็จะรอดูใช่ไหมผมถามคุณโตคำถามสุดท้ายก็แล้วกัน
ดูดูเขา อ่า ครับผม
สัญญาณผ่านทาง Facebook ของคุณพานทองแท้เนี่ยมีนัยยะอะไรไหม
คุณโอ๊คครับผม เนี่ย คุณประจักษ์
ครับ
โอ๊คเนี่ยเป็นลูกชาย
อืมนั่นน่ะสิ
อ่านี่เป็นลูกชายนะผมนี่ไม่ใช่ลูกไม่อะไรไม่นั้นเพียงแต่เพื่อนร่วมอุดมการณ์
อ่าอ่า ครับ
เนี่ยลูกชายเขาขนาดลูกชายเขาเองนะ
อืม
ถามว่าโอ๊ครู้อะไรไหมก่อนที่โอ๊คจะพกเฟซบุ๊กนะคุณคุณประจักษ์
ครับ
ไม่ทราบคุณประจักษ์ทราบไหมโอ๊คเนี่ยไปตะเวนอีสานมาแล้วเรียบร้อย
อ่า ครับ
ถามเนี่ย ประชาชนเนี่ยตามหมู่บ้านตามหมู่บ้านเนี่ยให้ทีมงานเจ้าตัวเองไปเนี่ย
อืมอืมอืม
โอ๊คถึงมาบอกเอากลางซอยก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่อย่าทิ้งเพื่อน
อืมอืมคือหนึ่งไม่จำเป็นต้องทะลุซอยกลางซอยก่อนสองก็คือเพื่อนเนี่ย
อ่า เนี่ย ครับผม
ยังไงก็ต้องรักษาไว้ใช่ไหม
เอ่อถูกต้องถ้าคุณไม่รักษาเพื่อนต่อไป
อ่าอ่าแสดงว่าพานทองแท้เองก็มีข้อมูลในระดับหนึ่งก่อนที่จะเฟซเฟซโพสต์ข้อความผ่าน Facebook
ถูกต้องครับถูกต้องโอ๊ต น้องโอ๊คนี่เป็นคนรุ่นใหม่ลูกโอ๊คนี่เป็นคนรุ่นใหม่ไม่ซีซัว
อ่า ครับ อืมอืมแล้วมันจะมีนัยยะถึงถึงผู้ใหญ่ในในในรัฐบาลไหม
ข้อมูลเข้าไป ก็ หนึ่งเขาเป็นเด็ก
อ่า
สองไม่ได้มีบทบาทอะไรในในพรรคเพื่อไทย
อ่าไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอีกต่างหาก
เออ
เออเออเออ
เนี่ย
ครับ
นี่แหละเขาก็เลยได้แต่ทำแบบเด็กทำอ่ะ
อืมอืมอืม อ๋ออ๋อ
แต่ว่าคุณประจักษ์อย่าลืมนะโอ๊คเป็นลูกทักษิณนะ
ครับ อืมนั่นน่ะสิตรงเนี้ยที่สำคัญที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก็ไม่เป็นไรแต่
เออ
คนที่เป็นพ่อเป็นลูกกันนะอย่างน้อยก็มีความคิดของพ่อ
ก็แน่นอนแน่นอนคุณประจักษ์เออ
คือเชื่อว่าพ่อคิดอะไรอยู่เหมือนกันนะผมว่านะ
อย่างน้อยคือคือตัวหัวพูดไม่ได้
อืมอืม
ลูกช่วยไปพูดแทนพ่อหน่อยอะไรประมาณนี้
เออนั่นน่ะสิมันก็มีนัยยะเหมือนกันนะเอาละขอบพระคุณคุณโตนะวันนี้นะ
เออ ครับผม ครับขอบพระคุณนะคุณประจักษ์ให้มีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ อ่าสวัสดีครับนี่คุณโตนะมุมมองของคุณโตไปฟังมุมมองของอีกคนหนึ่งบ้างคุณชินจังครับสวัสดีครับ
นี่คุณประจักษ์
อืมคุณชินจัง
ค่ะ
การโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของคุณพานทองแท้ลูกโอ๊กเนี่ย มันมีนัยยะอะไรไหมในมุมของคุณชินจัง
คุณประจักษ์คุณต้องรู้ก่อนว่า เฟซบุ๊ก นั้นน่ะคุณโอ๊คเขาโพสต์เองหรือเปล่า
อืมคือตอนโพสต์เข้าไปนี่อาจจะโพสต์เองอะแต่ว่า
แค่มาใส่หัวเชื้อ แค่แค่เอาหัวเชื้อมาใส่นิดนึง
แต่แต่ว่าตอนตอนหาข้อมูลอะไรก็ฟังจากคุณโตก็บอกโอ๊กไปอีสานเนี่ยไปหาข้อมูล
ตามคนรอบข้างให้ข้อมูลอีกหน่อยนึง
อืมอืม อ่า
แล้วก็บอกไกด์ให้หน่อยนึง
อืม
โอ้ระดับโอ๊คเขียนได้ขนาดนี้ก็ไม่ต้องเอาข้อสอบไปลอกหรอก
อืมอืมอืม
ทีนี้มาพูดเรื่องนี้
อ่า
ไม่เกี่ยวกับตัวเลขเลยนะ เพราะว่าถ้าวัดกันด้วยตัวเลขอะ
ไม่เกี่ยวกับตัวเลข อืม
เสื้อแดงมาเท่าไหร่
ครับ
และชนะจากการประท้วงหรือไม่
อืม
ไม่ได้ชนะนะเขายุบสภานะจ๊ะ
อ่า
ถึงว่าตัวเลขไม่สำคัญ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข
มันอยู่ที่คุณภาพของคนที่ออกมาชุมนุม
อืมอืมแล้วแล้วดูแล้ววันนี้เนี่ยเสียงนกหวีดเนี่ยเสียง
เสื้อแดงนะมันเป็นผู้ใช้แรงงานส่วนใหญ่ที่ออกมาชุมนุมปัญญาชนน้อยแต่อันนี้คือนักธุรกิจ
ครับ อืม อืม ครับ
ปัญญาชนคนชั้นกลางและก็คนระดับล่างอีกนิดหน่อย
อ่า อ่า คุณคุณจินจังดูจากคนที่มาวันนี้แล้วมีคุณภาพพอไหม
มีสิคือเขาเขาไปคนส่วนใหญ่ที่บอกว่าถ้าปัญญาชนหรือคนระดับกลางเนี่ย
อ่า
เขาเขาค่อนข้างจะเสพสื่อเยอะไง
อืม
แต่ถ้าตาสีตาสายายมายายมีหรือคนขับวินมอเตอร์ไซค์วันวันแค่หาค่าปากท้องน่ะ
ครับ
ก็อาศัยว่าหัวหน้าวินหรือพวกหัวหน้าคะแนนมาบอกว่าเออนี่ก็ดีอย่างนี้สามสิบบาทเอาแต่สามสิบบาทอย่างเดียวอะ
อืมอืมอืม
ถึงบอกว่า ดูที่เจตนานะ
ครับ
คุณทักษิณต้องการคว่ำกระดาน
อืม แล้วจะคว่ำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
คือคือ คือหมายความว่า สมมติว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ทักษิณไม่มีเสียนะ นี่คิดแบบเถ้าแก่ไง
อ่า
เราต้องมามองที่เจตนาของคุณทักษิณ
อ่า อืม
ทำไมถึงดันให้สุดซอย หนึ่งสลายพวกเสื้อแดงให้แตกเป็นเสี่ยงๆก่อนเพราะเขาแต่ยังเหลือยังเหลือตัวหมากสามสี่คนที่โอ้โหไม่ได้จัดตั้งอ่ะ
อืม
เพื่อรักษามวลชนเอาไว้
อืมอืม ครับ
แต่ส่วนสายอีกสายสมาชิกพรรคการเมืองน่ะเออไปไหนไปนั่นเพราะมัน
อืม
มันเป็นการจัดตั้งแต่มันมีส่วนหนึ่งเห็นไหมพวกที่มีบอกอุดมการณ์ยอมกลืนเลือดคนตายไม่ได้คือคน
อ่า อืมอืม
รักษาคนพวกนี้บอกฉันจะโหวตว่ารักษามวลชนเอาไว้ส่วนหนึ่งอุ้ยพ่อขาน่ะเขาคิดอะไรนะถ้าไม่กำไรแบบก้าวกระโดดหรือสูงสุดก็เสมอตัวก็
อืมคือคือไม่เสียใช่ไหมอย่างดีก็เจ้า
ผมถอยเป็นนะ ไม่ผมถอยเป็นนะแล้วผม
อืม อืม